หากพูดถึงรถตำนานอย่าง Ford Mustang เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักดีอยู่แล้ว แต่รู้หรือไม่ ก่อนหน้านั้น Ford ได้สร้างรถต้นแบบขึ้นมาหนึ่งคัน ที่ต่อมาได้เป็นแรงบันดาลใจสำคัญนำไปสู่การกำเนิด Mustang ในอีกไม่กี่ปีถัดมา นั่นก็คือ Ford Allegro Allegro ถือกำเนิดขึ้น ภายใต้โครงการพัฒนารถทดลองรุ่นที่ สอง ของ Ford ที่มีชื่อว่า X-Cars ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง โดยใช้พื้นฐานตัวถังเดิมมาจาก Ford Falcon Unibody มาดัดแปลงให้กลายเป็นรถคูเป้ขนาดกระทัดรัด สอง ที่นั่ง ที่สามารถปรับให้กลายเป็น สี่ ที่นั่งได้ตามความต้องการ ทีมออกแบบนำโดย Gene Bordinat หัวหน้าฝ่ายออกแบบของ Ford และ McKinley Thompson Junior ที่เป็นดีไซเนอร์ พวกเขาได้ออกแบบ Allegro โดยเน้นส่วนหน้าที่ยาว ต่อด้วยหัวใจหลัก กับหลังคาแบบ Fastback ซึ่งนี่คือจุดที่ส่งอิทธิพลต่อการออกแบบ Ford Mustang รุ่นแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า อย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้กระจังหน้ายังได้รับแรงบันดาลใจจาก Cobra ช่วยเพิ่มความดุดันและความสปอร์ตเข้าไป ภายในห้องโดยสารมีขนาดกระทัดรัด แต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า อย่างเช่น พวงมาลัยที่สามารถปรับตำแหน่งได้ และมีระบบจดจำตำแหน่งที่ปรับไว้ เบรกและคันเร่งแบบปรับได้ เพื่อให้เหมาะสมกับน้ำหนักเท้าของผู้ขับแต่ละคน